มีการเปลี่ยนแปลงวันในการโอนเงินเล็กน้อยนะครับ ฟังจดหรือเซฟดีๆนะครับ ใช้อันนี้ไม่ใช้อันเก่านะครับ เริ่มตั้งแต่บัตรคนจนครับ บัตรคนจนที่ได้โครงการเราชนะ สองพัน บาทนะครับ เงินจะโอนให้ครั้งแรกคือวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมครับ ส่วนเราชนะที่โอนผ่านแอปเป๋าตังนะครับ เงินโอนให้ หนึ่งพัน บาทแรกคือพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤษภาคม และพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับ ส่วนมสามสิบสามเรารักกันนะครับ เงินโอนให้เปลี่ยนเป็นวันจันทร์นะครับ ก้อนแรก หนึ่งพัน บาทโอนให้จันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม และจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ใช้อันนี้นะครับ อย่าใช้อันเก่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีการไปหารือกันใหม่นะครับ กับสภาพัฒน์กับกรุงไทยนะครับ การโอน สาม กลุ่มนี้จะทำให้โอนเงินได้ง่ายขึ้นและกระจายกลุ่มได้ง่ายขึ้นนะครับ จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันอังคารที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ ใช้อันนี้นะ ตัวเองอย่าไปใช้อันหลังนะ